โอเคครับผมอยู่กับผมพีมคุงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แจก ระบบแล้วก็ texture ของแกะแดงซีนะครับ ผมซื้อมานะ รีบดูใครรีบดูก่อนก็รีบเอาไปเลยนะครับ นะ โอเคก็เป็นอันนี้ครับ เป็นระบบนะ ให้ดูระบบก่อนนะครับ นี่ระบบก็จะเป็นโลดับนะครับ กระเป๋าอะไรจริงจังนะครับนี่ เป็นตัวละครในเยอะแยะครับนี่ นะครับ เป็นของแท้นะครับ ผมซื้อมาครับ รับประกัน100%นะครับ โอเคก็ ต่อไปก็เป็น texture นะครับ เป็น texture ของแกะแดงนะครับ นี่ อันนี้เป็น map นะครับนี่เป็น map ก็เป็น map 11นะครับ safe zone นะครับ PB ก็มีนะครับนี่ no loot no drop นะครับ แล้วก็บอสนะครับ นี่ก็นี่ครับก็เป็นไปดูนะครับนะ ก็เป็น texture ครับ นี่เป็น texture ของแกะแดงซีของแท้นะครับ ผมไม่ได้มาหลอกลวงอะไรนะครับ นี่ก็เป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้เลยนะครับ ผมซื้อมาเมื่อวานนะครับ ก็เป็นของแท้นะครับ นี่นะครับเป็นของแท้นะนี่ครับ ก็เป็นของแท้นะครับ นะครับก็เป็นของแท้นะครับ นี่ของแท้ นะครับก็เป็นนะครับของแท้นะครับ ก็นะครับ ก็เป็นของแท้นะ ผมก็จะแจกนะครับ ก็ผมเหลืออีกไม่กี่ sub ก็60 sub แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมันมากนะครับ โอเคก็ถ้าถึง60 sub ผมก็จะมาแจกอีกนะครับ แจกไปเรื่อยๆนะครับ นะผมมีอีกเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ครับ มีทิปบางทิปอะไรอีกเยอะนะครับ โอเค ก็ แต่คิดว่าผมก็จะแจกบอสเดินแบบ plugin บอสเดินได้นะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปอะไรนะ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ก็บ๊ายบายครับ